มาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับหัวข้อนี้เป็นเรื่องของการกำจัดของเสียทางผิวหนังนะครับ ทางผิวหนัง เราก็จะเห็นว่าเอ๊ะคุณครูของเสียทางผิวหนังมีด้วยเหรอมีครับ เช่น พวกเหงื่อนะที่ออกมาทางผิวหนังนะครับก็มีส่วนผสมหรือปะปนมากับของเสียที่ร่างกายขับออกมานี่นะครับทีนี้เราก็มาดูก่อนนะครับว่า ผิวหนังของเราเนี่ยนะครับเขาขับของเสียออกมาจากทางไหนนะครับซึ่งการขับของเสียออกมานะครับก็จะขับออกมา ทาง ต่อมเหงื่อนะครับออกสู่ภายนอกทางรูของต่อมเหงื่อนั่นเองนะครับ ดังนั้นนอกจากนี้แล้วนะครับการระบาย นะครับการขับของเสียออกมาก็บางทีก็ เป็นลักษณะของเหงื่อครับเพื่อที่จะรักษาอุณหภูมิของร่างกายของเราให้เป็นปกติด้วยนะครับทีนี้ ในลักษณะของภาพทางด้านขวานี่นะครับก็คือเป็นภาพโครงร่างคร่าวๆนะครับของผิวหนังของเรานะครับก็จะมีขนนะครับซึ่งคอย ดักจับนะครับฝุ่นละอองพวกนี้นะครับไม่ให้ เข้ามายังบริเวณใต้ผิวหนังมากเกินไปนะครับเราสามารถที่จะเอาล้างออกได้นะครับในส่วนของ ของเสียนะครับที่ปะปนมากับอากาศนะครับแล้วขนเราก็จะช่วยกรองนะครับของเสียเหล่านั้นที่มาปนกับอากาศออกไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีรูต่อมเหงื่อนะครับที่จะขับของเสียออกมานะครับมีเซลล์ไขมันมีต่อมเหงื่อนะครับมีหลอดเลือดแดงฝอยนะครับที่จะขับของเสียจากหลอดเลือดนะครับออกมาทาง ผิวหนังได้ด้วยนะครับแล้วก็มีปลายประสาทนะครับแล้วก็มีหนังกำพร้ามีหนังแท้ก็มีชั้นของไขมันนะครับนี่คือส่วนประกอบนะครับข้างบนนี้นะครับส่วนประกอบของ ผิวหนังของเรานะครับทีนี้ การกำจัดของเสียนะครับของลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่นะครับก็จะมาทางกระเพาะปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะนะครับจากการรับทานอาหารของเรานะครับก็ มีการย่อยอาหารที่กระเพาะปัสสาวะออกมาที่ลำไส้เล็กดูดซึมอาหารแล้วก็กากอาหารก็จะมาที่ลำไส้ใหญ่นะครับแล้วก็มี แร่ธาตุบางส่วนจะถูกดูดซึมที่ลำไส้ใหญ่นี้นะครับทีนี้การกำจัดของเสียในลำไส้ใหญ่ก็ออกมาทาง รูทวารหนักนะครับในรูปของที่เราเรียกว่าอุจจาระนั่นเองนะครับ ทีนี้ ใน บางครั้งบางทีนะครับถ้าเกิดว่า เเขาเรียกว่า มีการย่อยอาหารหรือมีอุจจาระตกค้างที่ลำไส้ใหญ่นานหลายวันนะครับ ก็จะมีการดูดซึมน้ำออกจาก อุจจาระที่อยู่ในค้างในลำไส้ใหญ่นะครับทำให้ เรา อุจจาระลำบากที่เขาเรียกว่าอาการท้องผูกนะครับก็คือ ขับถ่ายไม่ค่อยได้ไม่ค่อยออกนี่นะครับทีนี้ การขับถ่ายลำบากตัวนี้นะครับจะเป็นผลตามมาให้เกิดโรคริดสีดวงนะครับที่ทวารได้นะครับเพราะฉะนั้น การป้องกันนะครับการเกิดริดสีดวงก็คือการรับประทานอาหารที่มีกากใยนะครับอาหารจำพวกกากใยจะมีอยู่ในพวกผลไม้หรือพวกผักนะครับถ้าเรารับประทานผักกับผลไม้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับนอกจากนั้นแล้วก็เราก็ควรกินอาหารที่เป็นงดอาหารที่เป็นรสจัดนะครับแล้วก็ ขับถ่ายเป็นเวลานะครับก็แล้วก็ไม่เครียดไม่สูบบุหรี่หรือ ดื่มน้ำชากาแฟมากเกินไปนะครับก็จะส่งผลทำให้เรื่องของระบบการขับถ่ายมีปัญหาได้นะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าใยอาหารที่คุณครูบอกว่าอยู่ตามผักและผลไม้นะครับก็จะช่วยทำให้เราไม่เป็นโรคท้องผูกแน่นอนนะครับแล้วก็ยังช่วยลดสารพิษนะครับต่างๆนะครับที่ผ่านลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ ให้ผ่านลำไส้ใหญ่เราได้อย่างรวดเร็วคือถ้าเกิดไม่มีแล้วลำไส้ใหญ่ของเราก็จะดูดซึมสิ่งเหล่านั้นออกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอยู่หลายวันใช่ไหมครับแต่ถ้ามี พวก ใยอาหารนะครับ ลำไส้ใหญ่ยังไม่ได้ดูดซึมเลยครับออกมาละออกมาข้างนอกแล้วอย่างนี้นะครับก็จะทำให้ร่างกายเราได้รับสารพิษที่น้อยลงนะครับแล้วก็ ลำไส้ใหญ่ก็จะมีแบคทีเรียอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับทั้งที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็ บางทีก็จะมีโทษด้วยนี่นะครับ ทีนี้มาดูการกำจัดของเสียอีกอย่างหนึ่งออกทางปอดนะครับออกทางปอดคือเป็นพวกแก๊สแล้วก็เป็นพวก น้ำนะครับทีนี้นะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำจะถูกกำจัดออกทางจมูกนะครับทางปอดของเราก็หายใจออกมานะครับเราสังเกตว่าถ้าเราหายใจนะครับไปอังที่บริเวณกระจกนะครับก็จะมีพวก เขาเรียกว่าเป็น ละอองน้ำนะครับติดที่กระจกนะครับแสดงว่าลมหายใจเราก็จะมีน้ำปนออกมาด้วย นั่นเองนะครับก็เราก็จะทำกำจัดของเสียประเภทก๊าซเป็นส่วนใหญ่ที่ปอดนะครับซึ่ง ของเสียออกมาก็จะไม่มีของเสียหมดนะครับมีของที่ดีด้วยเป็นพวกถ้าเราหายใจออกมาก็มีที่ครูบอกเห็นไหมครับก็มีคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็มีออกซิเจนมีไนโตรเจนพวกนี้ด้วยนะครับแต่ว่า ให้เข้าใจว่าเป็นส่วนที่เกิน เกินความจำเป็นของร่างกายร่างกายก็จะขับออกมา เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปก็ให้พวกเรามา ทำแบบฝึกหัดลองฝึกดูสักสามข้อนะครับว่าเรามีความเข้าใจขนาดไหนนะครับอันแรกคือของเสียจากเลือดนะครับออกมาทาง ด้านนอกของร่างกายผ่านผิวหนังช่องทางใดนะครับที่สองคือท้องผูกเกิดจากสาเหตุอะไรอันนี้ข้อสองนี้อธิบายมาพอเข้าใจนะครับส่วนข้อสามของเสียที่กำจัดออกทางปอดมีอะไรบ้างนะครับเราก็ลองเขียนดูว่ามีอะไรนะครับมีมีน้ำกับอะไรนะครับก็ตอบมาได้เลยนะครับก็อย่าลืมส่ง นะครับ งานมาให้ครู ได้ตรวจแล้วก็ครูจะคอมเมนต์กลับไปให้ทราบนะครับผลการเรียนของพวกเรานะครับอย่าลืมนะครับตั้งใจเรียนนะครับเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับเราไม่ต้องเดินทางมาให้เหนื่อยนะครับแต่เราก็มีวินัยในการเรียนนะครับอย่าลืมนะครับห่างไกลนะครับ ล้างมือนะครับอยู่ไกลกับเพื่อนนะครับไม่ต้องไปสุงสิงกับใครนะครับเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็ล้างมือแล้วก็ใส่แมสตลอดเวลาด้วยนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย